เอานะผมทุกคนเลยนะอยู่กับผม สิบสอง Time แล้วอยู่ในเกมของ Minecraft ใน map พีอีกแล้วเหรอ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยปาร์คจริงๆคนนี้เขาเป็นพ่อครัวนะแต่เขาสอนเรื่องมีดพูดมีดหน่อยครับ
ครับ จริงเหรอ
มาเปิดอ่านเถอะ
What the fuck เฮ้ยผมผมให้ผมให้พี่ม่อนอ่านกฎเดือครับ
ไอ้พวกเชี่ย
เอ้ามึง
วันนี้ก็อยู่กับ
ควยอะไรเด็กเด็กอินเตอร์อ่านดิพี่รู้ป่ะมาเรียนโรงเรียนอินเตอร์ให้มันอ่าน
อ๋อเขาบอกกฎข้อที่หนึ่งนะครับ ไม่ให้โกงนะครับผม อย่างที่สองไม่ให้อะไรวะแบบพังไอ้ที่มัน
อ่า
painting อ่ะไอ้พวกรูปรูปภาพปะเออนั่น
อ่ารูปรูปภาพ
และอันที่สามก็ให้ทำตามกฎฮะ
อ่า
ครับผม
แล้วมี setting ปรับอะไรอ่ะ ปรับ Optifine ปรับหมอก
รับอะไร
on อ่ะ fog on particle เปิดให้หมด brightness ไว้ที่ห้าสิบหรือหนึ่งร้อยก็ได้ อันที่สี่ครับ ปิดปิด music ไปครับ อ่า เออ นั่นแหละเป็นนึงนะเขาบอกให้เอาเสียงไว้ที่ maximum เลย sound on the maximum
เฮ้ย ไม่ต้องไม่ต้องมาซื้อมาก็ได้เอากูเท่านี้พอ
เออ เราเราเราเอาที่เราพอใจดีกว่า
ใช่
อืม
โอเคเปิดหมอก
render distance on สี่ or below เอาไว้ที่สี่หรือต่ำกว่า
สี่แล้วกัน
มาหนึ่งนะอ๋อ and it happen to ปึ๊บปึ๊บปึ๊บที่อะไรสักอย่างนะครับ ไม่ต้องสนใจหรอก
นะผม โอเค
เดี๋ยวปรับ render distance แป๊บนึงไว้สี่โอเค ผมปรับเสียงไว้สักหนึ่งเปอร์เซ็นต์พอนะ
ครับผมโอเคไปเราจะมาเริ่มกันแล้วใช่ไหมครับเฮ้ยมีอีกอันนึงอ่ะมีอีกสมุดหนึ่งอ่ะอีกเล่มหนึ่งอ่านดิมันก็ต้องให้กูอ่านวะ
โอเค ครับ เอากระผัดกันอ่านบ้างดิเฮ้ย
มึงเด็กอินเตอร์อ่ะ
เอาไอสัตว์คนเผื่อคนอยากเห็นพี่ม่อนอ่านไงคุย
มึงเรียนโรงเรียนอินเตอร์ไม่ใช่เหรอ
เกี่ยวอะไรอ่ะ
เรียนอินเตอร์ก็เก่งภาษาอังกฤษดิ
เมื่อกี้กูอ่านแล้วไง
สัตว์เนี่ยโอ้โห prisoner คุกโอ้โหโอ้โห โอ้โหมึงอ่าน
ไหนเดี๋ยวให้ อ้าว <laughs> จัดมา
โอ้โห
เอาละฮะ
โอ้โห
วดช่างแม่งเถอะนะ อ่านทำไมไม่รู้ไร้สาระไป
ทำไมวะมีอะไรวะ
พี่พี่เราอ่านพี่อ่านพี่อ่านแล้วไปอ่านแล้วไป
ทำไมวะปาร์ค
อ่านแล้วไปอ่านแล้วไปไป
ดูดูลองลองเปิดดูลองเปิดดู อ๋อ
มึงไปกดเล่นแล้วใช่ไหม
กูว่า กูว่าเอาเก็บไว้ที่เดิมดีละเราเริ่มดีกว่า
ใช่แล้ว โอเค เรารอมันจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ห้องมันติดติดดับดับ
อืม
อืมอืมเราเหมือนเราวาร์ปมันที่ไหนสักแห่งฮะ
เขาบอก
เรา เรากำลังถูกอัด้ในความมืด
โอ ยเกลียดเสียงเพลงชิบหายเลย
แล้วก็มีเพลงหลอน
เขาบอกว่าเขาพี่ใส่
ไม่เห็นได้ยินเลย
sound pack ดิ
เออกูลืมใส่
ๆ อ่า คุณผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงเพลงของผมมาเบา เพราะผมปรับเสียงเกมหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อุ้ย
เออ จูน โอ้ ปีสองพันสิบห้าว่านี่มัน
สองปีที่แล้วอ่ะ
สองปีที่แล้วเลย โอ้โห เนี่ยเราย้อนอดีตละ
อ่ะ ฉัน
อ๋อ
รอไม่ไหวที่ต้องกลับบ้านแล้วล่ะฉันอยากจะเห็นหน้าลูกสาวอยากจะใช้ทำงานมาทั้งวันแล้วนะเนี่ยอ่า
อ๋อ อืม
เขาน่า
ตอนนี้เชิญ
น่าจะแบบเขาเรียกอะไรวะ
acting kind of where
อัน อันนี้มี jump scare ไหมเนี่ย
มีนะหมดอ่ะพี่
คงคงไม่น่ากลัวหรอกมั้งนะ
เออ
เออ
แมปแค่มันก็เกม Minecraft เออ
ก็แค่เกมเหลี่ยมๆโง่
เออแค่แค่เกมเหลี่ยมๆโง่ๆ
ให้ใครมี
ๆเออมันน่า
ปาร์คกูอย่า
กุญแจครับใครมี
กลัวตรงไหน
อย่าเห็นมึงกรี๊ดนะ
กุญแจ ใครมีกุญแจ ใครมีกุญแจ
อะไรไม่มัน
มีใครในตัวมีกุญแจปะ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเลยอะหรือว่าให้เราหากุญแจวะหรือกระต่ายนี่กุญแจ
มันอาจจะแดกกุญแจไปก็ได้ ลองต่อยมันดู
ฆ่ามันให้ตายเลย
เออลองต่อยต่อย
<laughs> ผมว่าไม่น่าใช่นะ โอเค ลองลองหาก่อน
เออหรือว่ากุญแจมันอยู่ตามนี้วะ
แจมันซ่อนนะพี่
อาจจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็ได้ฮะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ข้างหลังอะ
ไหนไหนไหน
ปั๊บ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 
ตรงนี้ไม่มีนะ
เฮ้ยเจอหีบ
เฮ้ยเปิดหีบเลยพี่
หีบหีบหนี
เจอคีย์เออ
เออเอาคีย์เปิดอุ้ย
ไหน อุ้ย เฮ้ย หัวใจเต้นแรง
อุ้ย
เราเจอคนที่ชอบนะฮะ
Heartbeat ทู พี เอ็ม
อุ้ยพี่
เดี๋ยว
ผมว่านะเว้ย killer แถวเนี้ย
เออว่ะ
เฮ้ยพี่เจอกุญแจแล้ว
เอา เปิดดิพี่ก็เปิดดี
ต้องจุ๊บฮะโอเค เอาเลยเฮ้ย
โอ้โห
อ่าเปิดประตูครับผม
โอ้รอดตายแล้ว
นี่นี่มันบ้านผีสิงนี่มา
มันก็เปิดเข้าไปดิ
ไม่ทำไมเข้ามาปุ๊บแม่งเริ่มมืดเอ้ยพี่เข้าไม่ได้
ทีพีทีพีมาพี่ ที พีมา
อ้าวเปิดกดกดกดปุ่มอ่ะพี่
มามา ที พี มา
เออกูไม่เห็นปุ่ม
อ๋อ
เอ้า
อ่ะอ่ะ
นี่ผมได้กุญแจมาโอ้
ครับ
ไอ้เหี้ยช่องเจ็ดสี
แต่เพราะว่าหน้าตามันคล้ายๆโดนัลด์ทรัมป์ครับ
กูว่าแต่ใครนั้นทำ
เออกูว่างั้น
ผมว่าใช่ฮะแต่ว่าช่างมันเถอะเราต้องขึ้นไปชั้นสองฮะ
ผมได้กุญแจมาว่ะ
เฮ้ยตรงนี้มีเทียนด้วยอ่ะ
ตรงนี้ผมเข้ากุญแจมาแล้ว
ไม่มีอะไร
โอ้ เฮ้ย
ห้องมันทะลุก็ได้นี่วะโอ้เจอแต่ใยแมงมุม
มีอะไรฮะเอออย่าแมงมุมเต็มไปหมดเลยไม่มีอะไรฮะไม่มีอะไรกลับกลับ
ใช่เหรอ
อืม
ใช่ครับโอ้ห้องนี้มีเตียงนอนด้วยฮะนอนได้ด้วยฮะ
ใช่เหรอ
เฮ้ย
อุ้ย
นอนไปแล้ว
นอนอยู่คนเดียวนะอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เอ้าไอ้ปาร์คหายคนเดียว
อุ้ย
อุ้ยเออ
อ้าว
พี่ทีพีหายปาร์คหน่อย
โอ้ what
พี่หาใครนะ
เดี๋ยวพี่อยู่พี่อยู่นี่นะเดี๋ยวผมทีพีหายปาร์คก่อน
มาฮะมา
ไหนไหนไหน
เราอาจจะตื่นอยู่ในความฝัน
เอ้า เฮ้ยเราเราก็อยู่เราก็อยู่พี่ป้องก็อยู่บ้านนั้นกูก็อยู่บ้านนี้ทุกคนอยู่ที่เดียวกันหมดเลย
เอ้าสรุป
ตอนนี้เราอาจจะอยู่ในฝันร้ายหรือเปล่า
ไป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 พี่ป้องผมกับไอ้ปาร์คก็ตรวจสอบว่าที่นี่ใช่จริงหรือเปล่า เออที่
หรือว่าให้พี่เทไปหาพวกแก
เฮ้ย ภาพโดนัลด์ทรัมป์หายไป
ครับพี่แบบผมต้องตรวจสอบว่าที่บ้านนี้บ้านจริงหรือเปล่าถ้าเกิดถ้าเกิดผมตรวจสอบแล้วมันเป็นของจริงอะผมจะได้โอ้ยเชี่ยมีโมนาลิซาด้วย
ไหนวะอยู่ห้องไหนครับพี่มัน
เฮ้ยแป๊บนึงนะผมทีพีหาพี่ป้องก่อนป้องก่อนให้ก่อนนะโอเคป้อง
เออว่ะมาได้ไงวะรูปอ้าวเฮ้ยเขาบอกว่าอย่าทุบ painting แต่กูทุบไปแล้ว
เวนเอ้ยเด็กเวน
มือมันลั่นนะฮะมือมันลั่น
พี่ป้องมาดูเดี๋ยวว่าตรงนี้มีอะไรแปลกไปป่ะพี่
ที่รู้กูทุบทุบรูปไอ้นี่ไปแล้ว
มี มีรูปโมนาลิซา
เฮ้ยไอ้ปาร์คปาร์คทีพีมาหากูปาร์คทีพีมาหากู มึงอะมึงมึงอะได้คนเดียว
อ่า เฮ้ยเออนี่
อุ้ยอุ้ย
โว้ อุ้ย น้ำแตกเอ้ยแก้วแตก
ปาเข้ามาปุ๊บน้ำแตกเอ้ยแก้วแตกเลย
โอ้โห
เออ
แล้วพวกเราต้องรออย่างนี้อีกนานไหม
ผมมี painting ด้วย เราต้องทำอะไร
ต้องทำอะไรอะทำไมมันมืดอย่างนี้
ว่าเราต้องเดาอันแน่เลย
ผมไม่อยากรู้ แล้วผมได้ยินเสียงคนเดิน
เออ ปาร์คเดินได้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่เสียงพวกเรา
ใช่แล้ว
เฮ้ย
มืด
เสียงเปิดประตู
มืดมาก
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณผู้ชมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงช็อต
อุ้ย
อุ้ย
โอ้
ไฟกลับมา
โอ้
เมื่อกี้ไฟมันดับตามผมมาตามผมมาตามผมมาผมบอกเลยอะ
เฮ้ย ผมว่าคนดูต้องด่าผมแน่เลยแม่งเปิดเสียงแค่หนึ่ง
เออมึงมึงมึงมันป๊อตไงมันตุ๊ดไง
กูกูกวนตีนไง
เฮ้ยเขาบอกว่าคุณเจอเขาเจอคุณแล้ว
แม่
he found you เจอเหี้ยอะไรวะ
เออ
โอ้โหแค่แมปอย่างเงี้ยใครมันจะไปกลัวเลยวะ ใช่ป่ะพี่ป้อง
ทำไมมันเดินวนไปวนมาวะ
ผมคนหนึ่งไงที่กลัวนะฮะ
ไม่กลัวอะไร
เฮ้ย ม่อนเราเดินวนไปวนมาหลายรอบแล้วนั่นแหละ
อะไรพี่เราไม่ได้วนไปวนมาพี่มโนไปเองหรือเปล่า
เรา เรา เรากำลัง
โมโนหาอะไรกูเจอโมนาลิซาสามรอบแล้วเนี่ยม่อน
ติด ติด เราเรากำลังติดอยู่ในลูปครับผม
อะไรพี่พี่มโนไปเองเนี่ยผมเดิมผมเดิมมันเนี่ยไอ้สับประตูปิดเองอีกอีกสั
เฮ้ยเราต้องทุบรูปทิ้งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนเปื้อนเลือดนะฮะเนี่ย
เอามันก็ค่อยเปื้อนเลือดทีละนิดทีละหน่อย F N A F
เมน เมนเมนไหล
is Illuminati สิบเอ็ดทับสิบ
อ้าว
Wood
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
in again
ประตูประตูกูไปไม่ได้
เฮ้ยคุณทีพีมาหาผมทีพีมาหาผม
ม่อน
เออได้โอเค โอ้
โอ้อ้าวรูปหายเหรอ
อ๋อผมทุบเอง
พี่ปองไม่น่าทีพีมาเลย
กูกูนึกว่าจะหลอน
เป็นทางตันแล้วอะ
ไอ้ห่าทุก
เฮ้ยตันเฮ้ยทางกลับเราจะ
ไม่แล้วเมื่อกี้เมื่อ
พบกับบางอย่าง
อุ้ยดีเสียง
เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ยหัวใจเต้นแรง
heartbeat
เอ้ยนี่ก็ตันอ่ะ
ฆาตกรอยู่แถวนี้ฮะ
ใช่ครับลองจุก จุกจุก
หัวใจ
จุก
จุก
เต้น
มาสเตอร์ฮะ
แรง
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยเกมกระตุก
ดีเสียงซุบซิบเสียงซุบซิบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เสียงซุบซิบ
เฮ้ย ผมปรับเสียงขึ้นนิดนึงเดี๋ยวเผื่อคนด่าผมกวนตีน
มึงกวนไปอย่างแล้ว
สักสิบเปอร์เซ็นต์
เสียงซุบซิบเสียงซุบซิบ
เขาอาจจะ burn อยู่หรือเปล่าเสียง burn เนี่ย <laughs>
มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครอ่ะ เออ เสียงซุบซิบอีกแล้วเพื่อน
ทำไมดนตรีมันเล้าขึ้นวะ
เฮ้ย
พี่ป้องมีด
ฮะ
มีด
ฮะ
มีด
ฮะ
มีด
มีด มีดเล็ก
มีด
เขาบอกว่ามีดจะช่วยลดความกลัวเชื่อป่ะ
เสียง รำคาญ
เฮ้ยทำไมเสียงมันแบบ
ผมถอดหูฟังนะผมถอดหูฟังนะผมรู้มันต้องมา
เสียงเหมือน เสียงเหมือนกำลังจะ ผมเออผมถอดด้วยฮะ
ฝ่ายแม่งถอดมาคนเดียวไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรเลย
เออเดี๋ยวผมถอดแล้วฮะผมไม่ได้ยินใครเลยฮะ
ต้องมีเงื่อนงำอะไรแน่ๆเลยเนี่ยเฮ้ยเหมือนประตูเปิด
พูดได้ไหม
ทูอะไรอ่ะ
อืมประตูเปิด
ผมถอดหูฟังนะ
อ๋อ
พี่ผมใส่หูฟังครึ่งเดียวนะ
อะไรเนี่ย อิลูมินาติอะไรเนี่ย
โอเค ทางนี้ก็ยังไม่มีอะไร มึงตั้งใจให้กูทำอะไร
โอ้อยากรู้เนี่ยไอ้สัตว์
เออให้ทำอะไรวะ
อืม
เอ้ารูปมาจากไหน
ฮะอะไรอ่ะ แล้วมันมีรูปสองอันนะ
ไอมอนเอ้ยไม่ใช่ไอปาร์คแน่เลย
<laughs>
ไม่ทุ่มมาสองอันใช่ไหม
เอ้ยแล้วมันให้เราทำอะไรเนี่ย
ว่านะเว้ย
แมปพัง
รูปมันอาจจะมีความจริงบางอย่างอะ
ความจริงเลยครับ
ผมไม่รู้ว่าผมเดาไปงั้นแหละ
จริงไหมครับ
จริงครับผม
เราออกมาดูให้
ใช่วิฆาตกรนะครับฆาตกรมันตบแล้ว
หุ้ยเฮีย
โอ้
ไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
เห็นยัง
จี๊ดเลยครับจี๊ดเลย
เห็นนั้นผมป่ะ
วิ อ๋อนี่ไงมันเป็นแค่ความฝันไอ้กูบอกแล้วมันคือความฝัน
มันคงเป็นความฝันที่ทำให้ตัวฉัน
โอ้ยขนลุก
ยังยืนอยู่ตรงนี้
นี่กำลังตีกับไอ้ปาร์คไอ้ปาร์ค
เขาบอกเขาต้องหาอะไรเอ้ยเดี๋ยวกัน เฮ้ยโดนัลด์ทรัมป์กลับมาแล้ว
Does the figure got away. In other news, little has been revealed about last
เอ้ย นี่ไงดูทีวี
เอ้ยนี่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 มีกุญแจเปิดแบบนี้พี่
night's event. Asylum officials are
อ่าไปไปไป
ลงห้องใต้ดินอะ
the area soon.
เยี่ยมไปเลย
An angry mob of residents led a boycott today.
โอ้
เฮ้ย
พี่พี่พี่ลงมา พี่ลงมาสิ
ลงไม่ได้อ่ะ
come on
ก็กดนั่นก็แล้วลงมาดี
เปิดประตู
กดประตูแล้วเดิน
ไม่พี่ลงเนี่ย
<laughs>
พี่กดประตูแล้วพี่เดินลงมา
ฮะ เอิ่มเออง่ายมากครับผมโอเคไป
ไปต่อครับ
About her, dial
ที่เหมือนมันบั๊กไปพี่
หุ้ย
อุ้ย
เปิดประตู มันให้พี่ลง
It's behind you. six five four.
อ่ะ
Just remember to keep safe, residents.
โอ้ย อู้นี่มันเสียงข่าว
เอ้ยมามาวันนี้มีเล่นด้วยวะมีคีย์
เขาต้องการ key เอา key มาใส่ตรงนี้
มันมันทีพีพี่ป้องมาดิ
พี่ไปลงไปไม่ได้วะ
เขาบอก
ทีพีเข้ามาดิ
เราจะต้องหาเจสสิก้าเดี๋ยวนี้อะไร
โอเคมันทีพีมาละ
อย่า
นี่โอ้ย
ปึ๊บเฮ้อ ผมว่าเราน่าจะเจอเซอร์ไพรส์บางอย่าง
มึงเดินเข้ามาข้างในดิ ป้องกดปุ่มเดินเข้ามาเนี่ย โอเค
เสียงเหมือนใครสั่นเลยครับ
สายสั่นที่อะไรล่ะ
อะไร
ไอโฮปนี่ที่เขาร้องเพลงเปล่าวะ
บอกว่าฉันหวังว่า
อะไรนะฮะ
ไอโฮปนี่ร้องเพลงป่ะครับ
คุณหมายถึงที่ผมคิดหรือเปล่าวะเอ้ยเดี๋ยวนะ paper เต็มไปหมดเลย
ผมหมายถึง ผมหมายถึงที่คุณคิดเหรอครับ คุณคิดว่าอะไร
เอโฮม
ใช่ เป็นไง ว่ามันต้องมีเหี้ยแน่ๆสุดยอด
อ่ะ
เฮ้ยมีสมุดมีหนังสือว่ะ พ่อ
จริงปะ
ช่วยฉันหา ช่วยฉันด้วยฉันเหมือนฉันโดนบางอย่างข่วนบางอย่างบางอย่างกำลังข่วนประตูอยู่ ได้โปรดพ่อช่วยผมด้วยพ่อ
พ่อพ่องตาย
พ่อมันก็ตาย
เฮ้ยนี่มัน key I got the key
เอาคีย์ตามกูมาเหรอ
key
บอกเลยว่าไม่มีอะไรหรอกแบบแบบแค่เนี้ยโถ
เออกากๆนะไอ้ปุ่มอยู่นี่
โอ้ยเชี่ยประตูเชี่ยนี่เปิดวะ
แหม มันประตูสู่ความ เขาบอกว่าเจสสิก้า ไอ้คำแรกแปลว่าอะไรอะ อะไร area วะ
ฮะเจสสิก้า lounging area อ๋อแบบห้องประมาณแบบห้องส่วนตัวผู้หญิงเท่านั้นที่สามารถเข้าได้
อ๋อปะ
ควยแหละ
ผมว่าตัวเฮียกำลังจะโผล่มา
I'm sorry นะ I'm sorry นะอุ้ย
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
หาชิเกย
เนี่ยเราอยู่ในความฝันอีกแล้วเหรอ
ใช่เขาบอกว่าการ
เพราะผมต้องได้เผลอไปทุบรูปอีกแน่เลย
เขาเขาบอกว่าการร้องเพลงทำให้เรารู้สึกดีขึ้น คุณเชื่อมั้ยป่ะ
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
พูดถึงความฝันพี่มอนรู้จักเพลง No More Dream ไหมครับ
รู้จักครับ
เพลงของวงอะไรครับ
วงรถไฟฟ้ามหานคร
เฮ้ย
เฮ้ยหัวคน
อยู่ไหนวะทำไมผมไม่เห็นอยู่คนเดียวเนี่ย
หัวคนทีพีมาดิอ้าวเนี่ย
อ๋อนี่ไง
หัว
หัวไอ้ปาร์ค
ไม่ใช่
หัวโปก
มันหัวสตีฟ
หัวโปกไอ้ป้าหัวโปก
เฮ้ยเฮล มอนมันเขียนว่าเฮล
หัวหัวโปกผมใหญ่กว่านี้อันนี้เล็กไป
โอเค
แหมถ้าใหญ่กว่านี้กูว่าไข่ดันแตกแล้ว
เขาบอก
นั่นเดี๋ยวเฮ้ยตอนนี้มีคำว่า help ด้วยแต่ช่างมันเถอะ
ช่างหัวมัน
ตรงนี้มีประตูอ่ะ
ไปอ้าว เปิดเปิด
แล้วผมก็ผมก็มีประตูเนี่ยพี่ เดินตรงไปแล้วนะเจสสิก้าไอไอเจสสิก้าแล้วชิงไอเรียเปิดแล้วอะฮัลโหลโอ้ย
ไหนวะ ฝั่งนี
เฮ้ย
ผมดี้พีมาแล้ว บ้ามานี่มา
เออโอเค มา
เขาเดินเข้ามาข้างในกับกู
เฮ้ยตรงนี้มันเป็น
ต้องว่าต้องมีเฮียอะไรโผล่อีกแน่เลยว่ะเชื่อกูป่ะ
เฮ้ยตัวนี้มันทีวีนี่หว่าครับ
โอ้ยเสียงร้าวละเสียงเท้า
เสียงมันเริ่มมาแล้วฮะมันเริ่มมาแล้ว
อะไรเริ่มมาวะ หากุญแจหน่อยมีมี
เสียงเริ่มมาเฮ้ยตรงนี้ได้กุญแจละอ่ะได้คีย์แล้วฮะ
เอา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 ไปเปิดนะไปเปิดนั่นอยู่นี่
เปิดไหนฮะเปิดไหน
นี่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  แอะ
เอออึ๊บ เออ
พ่อมึงตาย
อะไรอย่างงี้
ขยับไม่ได้
สตีฟ สตีฟ
ไอ้เหี้ยขาเครื่องหายทั้งตัวแล้ว
<laughs>
โอ้ย โอ้ย เชี่ยปากช่วยกูด้วย
เฮ้ย เฮ้ยวะต่อ
ตายคนเดียวไงเราก็ตายกันทั้งสามคนเลยไง
อ๋อ
อันนี้อะไรอีกเนี่ย
จบคือ
อะไรครับเนี่ย เขาบอกให้เราไปฟังเพลง บี ที เอส ซะ
ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
ไอ้นี่ก็ บี ที เอส ไม่หยุด เดี๋ยวน้องด่าว่าพวกมึงติ่งเหรอ
ไม่ใช่ว่าแบบน้องอาจจะเป็นติ่ง บี ที เอส กันเยอะก็ได้แบบชอบ
อืมแบบอย่าบิดเต้านมนะอย่างเงี้ยนะ
อืม เออมันจะเสียวมากนะ
โอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้
อุ้ย
อุ้ย
โหย
อุ้ย
โอ้
เมื่อกี้มันฮีโร่บวบอะ
โอ้
ผมมีคำถามจะถามฮีโร่บายอยู่นะ
ว่า
กล้าไหม
<laughs> ถามป้องพี่ป้องกล้าเปล่า
ไม่กล้าวะ
พี่มอนกล้าปะ
เฮ้ยทำไมตัวมันตอนนี้ตัวเราติดกันอยู่ใช่ไหม
กล้า
ใช่ครับเรากำลังผสมพันธุ์ออสโมซิสกันอยู่
ไอเสียงรถหวอว่ะ
อืม เราจะตายแล้วก็ได้นะ
He knows.
โอ้
เพื่อ
อืมโอ้เสียงเพลงนี่มัน
เฮ้ยกริฟจบ
อืม
If to be continue
on Daniel
in Daniel
Daniel จบกริฟ
อ๋อ
ทำไมผมเดินออกมาไม่ได้
ต้องแสดงว่ามีตอนต่อไปเลย
อ่ะพวกมึงเดินไม่ได้เหรอพวกคุณเดินไม่ได้เหรอ
ใช่ ติดอ่ะเฮ้ย
อ่ะ
เนี่ยเนี่ยมันยืนตัวนิ่งเลย
แปลว่างั้นแปลว่ายังไม่จบดิ
ได้หนังสือมาเนี่ยขอบคุณแล้วเนี่ย thanks
น่าน่าจะจบนะมันอาจจะมีภาคต่อแหละ
ก็นี่ไง มีภาคต่อมีภาคต่อ
ก็เนี่ยขอบคุณที่สำหรับที่เล่นกับอันนี้หวังว่าคุณจะชอบมัน
อืม
เออจบแล้ว
ครับแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้จบได้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้มากเลยนะครับ
เออ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมซีเกนเจนครับ
ครับ อย่าอย่าลืมฟังเพลง
บาย
บี ที เอส นะครับ
ไอ้สัส